สวัสดีชาวอนิเมะทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ท่านอยู่ในรายการ RineFineCH Channel และอยู่กันในช่วงแนะนำอนิเมะกันอีกเช่นเคยนะครับนะ อยู่กับผมต้าไรไฟนะ ทุกวันจันทร์นะครับผม อาทิตย์ที่แล้วผมได้แนะนำอนิเมะเรื่อง A Silent Voice หรือว่ารักไร้เสียงไปนะครับนะ ก็ใครยังไม่เคยฟังก็ตัวไอได้บนขวามือได้เลยนะครับนะ สำหรับวันนี้ครับ ผมจะมาแนะนำอนิเมะเรื่อง Love Chunibyo and Another Delusion นะครับนะ หรือว่า รักสุดเพี้ยนของยัยเกรียนหลุดโลกนั่นเองนะครับนะอ่า ครับผมก่อนจะไปฟัง ก่อนจะไปฟังเนื้อเรื่องกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ RineFineCH Channel ด้วยนะครับนะ มาอนิเมะเรื่องนี้เป็นแนว love comedy รั้วโรงเรียน ชีวิตประจำวันนะครับนะอ่าก็ชิวๆกันไปนะ ในเรื่องย่อครับ ยูตะนะพระเอกของเรา อดีตเนี่ยเขาเคยเป็น Chunibyo มาก่อน Chunibyo คืออะไร Chunibyo คือ เหมือน ชอบที่จะทำตัวเองเป็นเหมือนแบบเหมือนตัวในการ์ตูนหรือว่าเหมือนทำตัวเหมือนในเกมอะไรประมาณนี้ครับ แบบ แบบชักดาบฟันดาบอากาศอะไรเงี้ยครับนะนั่นแหละฮะ ในสมัยมต้นยูตะเคยเป็นแบบนั้นนะครับนะ จน เข้ามปลายมาเนี่ยเขาก็อยากจะเปลี่ยนตัวเองนะครับนะ อยากจะเลิกเป็น Chunibyo ซะโอ้มันน่าอายนะครับนะ อะไรประมาณนี้นะ แล้ว คืนก่อนที่จะไปโรงเรียนวันหนึ่งนะครับนะ ได้มีผู้หญิงคนหนึ่งครับ ปีนเชือกลงมาจากระเบียง ยูตะอยู่อยู่เหมือนเป็นคอนโดนะครับนะ แล้วปีนปีนลงมาจากระเบียงเนี่ย ปีนลงมาจนถึงชั้นของยูตะนะครับนะ แล้วยูตะก็ตกใจว่าผู้หญิงคนนี้ ทำไมปีนลงมาอะไรประมาณนี้ครับนะ แล้วผู้หญิงคนนี้ปิดตาข้างนึง แล้วก็พูดกับยูตะว่า อยากจะเห็นดวงตาใช่ไหม อืม ยูตะก็ไม่จะตอบอะไรลมพัดนะฮะ แล้วก็ผู้หญิงคนนั้นก็ปีนลงไป ปีนลงไปสักพักก็ ยูตะก็งงนะฮะ วันรุ่งวันต่อมาครับ ยูตะไปไปโรงเรียนนะแต่งตัวแม่เรียบร้อยใส่เสื้อชุดมปลายกำลังจะไปโรงเรียน เจอผู้หญิงคนนี้อีกแล้วครับ ยืนกำลังจะไปมองดูเครื่องแบบยูนิฟอร์มเอ้าโรงเรียนเดียวกันนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วผู้หญิงคนนี้ทำตัวเป็น Chunibyo อ่าปิดตาข้างนึงทำมือแม่เปิด ทำ เหมือนเปิดรถไฟอะไรเงี้ยเปิดประตูว้าอะไรประมาณนี้ครับ และนั่นแหละฮะและพีคกว่านั้นคือทั้ง ยูตะก็ได้ไปเจอเธออีกเธอคนนี้อีกในห้องเดียวกันนั่นเองนะครับนะ อยู่ห้องเดียวกัน และเธอคนนี้เนี่ยก็ มาทักยูตะตลอดนะครับนะมาตอแยยูตะนะครับนะ คือเธอก็บอกว่าเธอเคยเห็นยูตะตอนเป็น Chunibyo เหมือนกันนะครับนะก็เลย อยากเข้ามาทักทายอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ มารู้ทีหลังว่าเธอชื่อว่าริกะนั่นเองนะครับนะอ่า หรือว่านางเอกของเรานั่นเอง และนี่นะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างยูตะและริกะเนี่ยจะเป็นยังไง ให้ท่านผู้ชมไปรับชมกันเองนะครับนะ สำหรับอนิเมะเรื่องนี้ มีสองซีซั่นยี่สิบสี่ตอนกับอีกสอง The Movie นะครับนะ โอเค สามารถหารับชมทางสตรีมมิ่งนะครับ ได้ที่ แอปพลิเคชัน Bilibili นั่นเองนะครับนะ หาดูได้ทุกภาคเลยทั้งภาคพิเศษด้วยนะครับนะ มีโอ้ยเป็นสิบตอนเลยภาคพิเศษนะ โอเค มากันที่ part รีวิวความรู้สึกกันดีกว่านะครับนะ เหมือนเดิมครับ ใครที่ไม่อยากฟังผมหลุด spoil ออกมา หรือว่าไม่ชอบแบบโดน spoil อะไรเงี้ยครับนะ ก็ให้ข้ามไป part ให้คะแนนหรือว่า ปิดคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับนะ อ่า โอเคมา รีวิวความรู้สึกสำหรับผมที่ดูการ์ตูนเรื่องนี้ครั้งแรกนะครับ แล้วก็ เคยเห็นบ่อยมากเรื่องนี้เห็นผ่านตาไปผ่านตามา โดยเฉพาะนางเอกนะครับเพราะค่อนข้างเด่นนะปิดตาข้างหนึ่งเลยก็น่ารักดีอะไรประมาณนี้ครับนะ ก็เลยอ่ะตัดสินใจลองดูนะครับแล้วก็ถือว่าไม่ผิดหวังนะครับนะ ไม่ผิดหวัง ทั้งเรื่องของความสนุกความ อ่าติ้งตองบองบองคลายเครียดดีนะครับนะ ก็เฮฮามีสีสันดี อ่า มาให้กันที่คะแนนของเนื้อเรื่องก็ เนื้อเรื่องก็ใช้ได้ครับ ไม่ได้แย่นะ ก็เรื่อยๆไปเปื่อยๆนะครับนะ ก็สนุกดีนะครับนะ ไปกันที่งาน งานภาพก่อนแล้วกัน งานภาพค่อนข้างสวยมากครับ สวยในทุกตอนเลยนะ ไม่ค่อยมีงานเผาเท่าไหร่ ทั้งแบบ <coughs> การใช้แบบ เอฟเฟกต์อะไรประมาณนี้ครับ ก็สวยดีนะครับนะ ด้วยความเป็นโตโฮแอนิเมชันหรือเปล่า หรือหรือเกียวโตแอนิเมชัน สักสักที่นะครับ ไม่โตโฮก็โตเกียวเกียวโตแหละ ผมถ้าถ้าผมผิดก็ขออภัยนะ นั่นแหละฮะคือค่ายนี้ก็ ขึ้นชื่อเรื่องการทำภาพไปแล้วนะครับนะ ก็สวยครับสวยขนาดปี สองพันสิบสอง ก็ยังสวยมาก มากๆเลยนะครับนะ แล้วก็ มากันที่ part ตัวละคร character ตัวละคร ผมชอบทุกตัวเลย เพราะว่าทุกตัวนี้มีสีสันเป็นของตัวเองนะครับนะ ขออนุญาตเจาะแค่สองตัวก็คือพระเอก อ่ายูตะยูตะก็ใช้ได้ครับ ก็ ดูจะแหม เจ้าเจ้ากดเจ้าการไปหน่อยนะครับนะแหมมีตีมีเตอริกะบ่อยไปหน่อยนะครับนะ <laughs> แต่ก็ค่อนข้างน่ารักดีนะครับคู่นี้นะ มากันที่ริกะ นางเอกของเราริกะ ก็ใช้ได้ครับนางก็บองบองตองตองแต่นางก็มีเหตุผลของนางนะครับนะที่จะเป็นคนบองบองตองตองอย่างเงี้ยแต่ก็ เป็นตัวละครที่น่ารักดีนะครับนะส่วนตัวละครอื่นๆก็ดีครับ ขออนุญาตเจาะแค่สองตัวพอนะ แล้วก็ไปกันต่อที่ เพลงเพลงประกอบเพลงเปิดเพลงปิดใช้ได้ครับ ผมค่อนข้างชอบ นะครับนะแล้วก็เป็นกลางๆไปถึงชอบประมาณนี้นะครับนะ โอเค น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับนะ แล้วก็ไปกันต่อที่ part ให้คะแนนกันดีกว่านะครับนะ part ให้คะแนน สำหรับ Chunibyo นะครับนะหรือว่า รักสุดเพี้ยนของยัยเกรียนหลุดโลกเนี่ยผมให้คะแนนอยู่ที่ แปดจุดห้า คะแนนเต็มสิบครับผมแหม แปดจุดห้า คะแนนเต็มสิบครับผม ดีครับเรื่องนี้สนุกนะ ลองไปหารับชมกันได้ โอเค สำหรับรักสุดเพี้ยนยัยเกรียนหลุดโลกก็ ขอจบไปประมาณเท่านี้พอนะครับนะ ไปช่วงต่อไป ช่วงเก็บตกท้ายคลิปนะครับนะ ขออนุญาตพูดถึงคลิปเล่นเกมอย่าง The Kimetsu no Yaiba นะครับนะก็ มีคนดู มีฐานคนดูเพิ่มขึ้นจาก คลิปแนะนำอนิเมะหรือว่าคลิปอื่นค่อนข้างเยอะนะครับผมก็ดีใจนะครับนะ ก็นั่นแหละแค่ สามสิบสี่สิบ คนหรือว่าอะไรประมาณนี้ผมผมดีใจสุดๆเลยครับ พูดกันตรงๆเลยนะผมผมดีใจมากๆแล้วนะครับนะ ก็ คลิปแนะนำอนิเมะ on วันจันทร์ <coughs> on วันจันทร์ คลิปเล่นเกม เหลืออีกสามคลิปนะครับนะเหลืออีกสาม part ก็จะหมดแล้วสำหรับคลิปคิเมซึโนะยาอิบะนะครับนะ ใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็อยากให้คอมเมนต์นะครับว่าอยากให้ผมทำคลิปเล่นเกมในเรื่องอีกหรือเปล่า เพราะว่า ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะทำคลิปเล่นเกมในเรื่องอีกดีไหมนะครับนะก็ดูที่กระแสตอบรับจากทุกทุกคนนะครับนะ แล้วก็ตัวผมเองด้วยว่าผมอยากจะทำหรือเปล่านะครับนะ แต่ การพูดพอดแคสต์แบบนี้เนี่ยผมก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับนะก็อาจจะมีสลับเป็นหนังบ้างไหมเอออาจจะเป็นหนังบ้างอนิเมะอนิเมะก็ทุกครั้งอยู่แล้วครับอนิเมะนะแต่อาจจะมีหนังมาแทรกบ้างนะครับแล้วก็ ขอให้ติดตามกันนะครับสำหรับไรไฟ Channel นะอืม โอเคครับไม่มีอะไรนะ สำหรับวันนี้ผมต้าไลไฟก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับนะทุกคนรักษาสุขภาพกันอีกเช่นเคยนะครับนะ ไปละเจอกัน บาย
夢ならたくさん見た。冷めたままでもまだ会いたい。君がそうさせた恋は。